สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งละสิ วีระเผย ตำรวจส่งสำนวนคดีรุกที่ดินของปารีณา ให้ปปช.ฟันธง ขาดเจตนาจึงไม่เป็นความผิด สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ส่งสำนวนคดีรุกที่ดินของปารีณาไกรคุปต์ สสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.วีระไม่เชื่อมั่นการทำงาน คาดทำความเห็นไว้เรียบร้อยแล้วนายวีระสมความคิด เลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชัน โพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพ ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่า แจ้งความคืบหน้าการดำเนินคดีปารีณาไกรคุปต์ กองคดีอาญาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ มีหนังสือแจ้งกับนายวีระสมความคิด ลงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ความว่าการดำเนินคดีอาญากับปารีณาอยู่ในอำนาจของปปช.ทั้งที่พนักงานสอบสวน บก.ปทส.ทำการสืบสวนสอบสวนเสร็จเรียบร้อย และมีความเห็นควรสั่งฟ้องปารีณาว่ากระทำความผิดหลายข้อหา ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แทนที่พนักงานสอบสวนจะรีบยื่นฟ้องคดีดังกล่าว ต่อพนักงานอัยการจังหวัดราชบุรี ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา แต่กลับเอาสำนวนทั้งหมดไปยื่นให้ปปช.ดำเนินการไต่สวนอีก ตำรวจส่งเรื่องการดำเนินคดีปารีณาให้กับปปช.ในยุคที่มีพลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจ เด็กของประวิตรเป็นประธานปปช.บอกตรงๆไม่เชื่อมั่นเลย เนื่องจากเห็นผลงานของปปช.มาแล้ว จากกรณีที่ยื่นเรื่องให้ตรวจสอบนาฬิกาข้อมือหรู ราคาแพง ยี่สิบห้า เรือนของประวิตรต่อมาคณะกรรมการปปช.มีมติไม่รับเรื่องดังกล่าวไว้ดำเนินการไต่สวน อ้างว่านาฬิกาทั้งหมดที่ถูกกล่าวหา เป็นนาฬิกาที่ประวิตรยืมเพื่อนที่ตายไปแล้วมาใส่ จึงไม่มีความผิดสำหรับกรณีของปารีณา ปปช.มันอาจจะสรุปเรื่องตามที่มีธงไว้แล้วว่า ปารีณาขาดเจตนาจึงไม่เป็นความผิด จะทำกันอย่างไรก็เอาเลย รออยู่ เร็วๆขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก ดอทคอม อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ